โครงการ สาม ม มีงาน มีเงิน มีวุฒิการศึกษาเพิ่ม ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ได้กำหนดให้มีการพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ซึ่งส่วนหนึ่งจะเป็นการสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ และแข่งขันได้อย่างยั่งยืน โดยโครงการ สาม ม จัดโดยกรมการจัดหางาน ภายใต้วิสัยทัศน์ กรมการจัดหางาน กำลังแรงงานมีงานทำทั่วหน้าทุกช่วงวัยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Full Employment for All Age สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมให้ประชาชนทั่วไป ผู้หางาน นักเรียน นักศึกษาที่กำลังจะจบการศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ ได้มีงานทำ มีรายได้ และได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ได้รับประสบการณ์และทักษะตรงจากการทำงาน มีระเบียบ วินัย และมีความรับผิดชอบจนเกิดการพัฒนาตนเอง วิธีการดำเนินโครงการ สาม ม กรมการจัดหางานมีหน้าที่สนับสนุนและเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาและสถานประกอบการ เพื่อสร้างเครือข่ายและแนวทางในสถานศึกษาต่างๆ รวมทั้งอาสาสมัครแรงงานภายในจังหวัด โดยกรมการจัดหางานจะลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการ ชี้แจงวัตถุประสงค์ และวิธีดำเนินงาน เชิญชวนให้สถานประกอบกิจการและสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการ รวบรวมความต้องการแรงงานเพื่อทราบรายละเอียดตำแหน่งงาน สภาพการจ้างงาน สภาพแวดล้อมในการทำงาน จากสถานประกอบกิจการในส่วนสถานศึกษาต่างๆ ภายในจังหวัด จะสร้างเครือข่ายผ่านครูแนะแนว หรืออาสาสมัคร แรงงาน เพื่อเข้าไปชี้แจงรายละเอียด การรับสมัครคัดเลือก และสัมภาษณ์กลุ่มเป้าหมาย หลังจากได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้ว หากมีนายจ้างผู้ประกอบการที่สนใจ อาจจะมีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างกรมการจัดหางาน สถานประกอบกิจการ และสถานศึกษา เพื่อประสานความร่วมมือในการดำเนินโครงการ นายจ้าง ผู้ประกอบการจะนำข้อมูลตำแหน่งงาน ลักษณะการทำงาน สภาพการจ้างงาน สวัสดิการต่างๆ ตลอดจนวันเวลาในการเข้าเรียน เพื่อชี้แจงให้ผู้ที่สนใจได้รับทราบสถานศึกษาจะมีการประชาสัมพันธ์ โดยจะนำเสนอหลักสูตรและช่วงวันเวลาในการเรียนที่ต้องสอดคล้องกับช่วงวันเวลาในการทำงานของสถานประกอบกิจการ ทั้งนี้โครงการสามม
โครงการสามมมีงานมีเงินมีวุฒิ
จะช่วยให้ผู้เข้าร่วมจะได้ประโยชน์จากทุกฝ่าย ทั้งผู้เข้าร่วมโครงการ สถานประกอบการ และสถาบันการศึกษา ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการจะมีงานทำ มีรายได้ และได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ได้รับประสบการณ์และทักษะตรงจากการทำงาน มีระเบียบวินัย และมีความรับผิดชอบจนเกิดการพัฒนาตนเอง ทั้งนี้ยังช่วยให้สถานประกอบการมีลูกจ้างที่ทำงานประจำ แก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ได้แรงงานที่มีความรู้ความสามารถตรงตามความต้องการ ทำให้สถานประกอบการมีโอกาสสร้างความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันการศึกษา และยังสร้างภาพพจน์ที่ดีแก่สถานประกอบการอีกด้วย และที่สำคัญสถาบันการศึกษายังได้ข้อมูลเพื่อนำไปปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอนในการผลิตนักศึกษา บัณฑิต ให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน สร้างภาพพจน์ในวงกว้าง และเกิดการยอมรับจากสถานประกอบการและตลาดแรงงาน โครงการ สาม ม มีงาน มีเงิน มีวุฒิการศึกษาเพิ่ม ผู้ที่สนใจสมัครสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานทั่วประเทศ โทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง